เอ่อเมื่อไปถึงโรงแรมถ้าหิวไม่มากนักนะคะ เข้าห้องน้ำ
นอนอดข้าวอยู่เพราะว่าหิวขนมเป็นเวลาถึงสามวัน มีสตังอยู่สี่สิบโกด สี่ร้อย บาปความเป็น ภรรยาโอ้ท่านเป็นคนจนหรือยังไงเนี่ยเราทำเลี้ยงคนทั้งตำบลนี้ยังได้เลยเศรษฐีได้ยินถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะทำให้ท่านกับดิฉันทานกันสองคน สามีก็ยังไม่ไม่วายโยมยังถามว่าเธอทานเป็นด้วยเหรอ
ว่า จะจัดหมวดหมู่ให้มันเป็นพวกเดียวกันยังไง อันไหนที่เป็นเทศนายาวๆก็จัดเป็นทีฆนิกายอะไรเงี้ยนะฮะอันไหนที่เป็นสั้นๆก็ อะไรล่ะนิกาย ขุททกนิกายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขุททกนิกายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมีทีฆนิกายสังยุตตนิกาย ไปแบ่งกันไปอย่างนั้น อันไหนที่ควรจะเป็นพระสูตรก็เป็นพระสูตรอันไหนควรจะเป็นวินัยก็เป็นวินัยอันไหนควรจะเป็นอภิธรรมก็จัดเป็นอภิธรรมก็จะเป็นสามปิฎกสามปิฎกเกิดขึ้นที่นี่
สำหรับใส่ กะลำใจก็คือนมนะครับนมนมที่สดนี่แล้วก็ต้มไม่เดือดต้มไม่เดือดเสร็จแล้วก็ใส่ชา อ่าเสร็จแล้วก็กรอกมาใส่นี่ ดื่มถ้วยละสองกินตะนับไปซะ
ผลิตชุกเกอร์ใช่
ใช่กินนะ
ใช่ไป
ไปห้ารูปีถ้วยละห้ารูปีให้ทั้งถ้วย
ยังไม่เฉลยโยมมันใกล้ๆกันนะมัน พระพุทธเจ้าจำพรรษาสุดท้ายที่หมู่บ้านเวรุ วคาม โยมจะไปบอกว่าเวรุ สวน เขาเรียกว่าอุทยานประจำพระมหากษัตริย์ พระนามว่าพิมพิสาร ชื่อว่าเวรุวนา เวรุวันหรือภาษาสันสกฤตว่าเวรุวัน สอนของพระพุทธศาสนานะอยู่ตรงด้านหลังโยมตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์ บริเวณตรงโน้นตรงนั้นเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าโปรดพระสงฆ์ทั้งหมด หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูปเอ๊ะทั้งรูปทั้งองค์มันยังไงเออคือ ก็ถ้าโดยหลักแล้วเขาบอกว่าพระอรหันต์เรียกเป็นองค์ เดี๋ยวนี้เขาไปเรียกกันแบบไม่ไม่
ใช้ระบบเดียวกับรถขนเข็นกระเป๋าในสนามบิน
อาจารย์ ลืมหนังสือสวดมนต์กันแล้ว
เริ่มหนังสือสวดมนต์ใช่ไหม
รอบแรก
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพาสวดบทบท บทยอดฮิตแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะมีบทหนึ่งโยม เปรียบเหมือนยาก็พาราเซต โยมผู้ชายมานั่งใกล้ๆ
ครับผม
เสร็จทริปก็บวชเลยโยมพระไตรเยอะ ที่กุสินาราเรามีพระไตรอยู่สองโกดัง
นี่ก็เสกทุกที่เอากลับบ้านเลย
ไม่เป็นไรโยมสองโบสถ์นี่ก็คือ ไม่ใช่ว่าสามโบสถ์ สามโบสถ์ บวชบ่อยๆดีโยมมีคนหนึ่งนะอาจารย์บวชเจ็ดครั้งหนูนะ บวชเจ็ดครั้งในพระพุทธศาสนาจึงบรรลุธรรมปกติเขาจะไม่นับหัวหน้านับแบบบาลีก็คือหัวหน้าสี่ท่านไม่นับ แล้วเขานั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแต่งตั้งพระ สารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะให้เป็นพระอัครสาวกบริเวณตรงนี้ พระสงฆ์ก็พากันกล่าวว่าเอ๊ะทำไมไม่แต่งตั้งตามอาวุโส แต่งตั้งเพราะเห็นแก่หน้าหรือเปล่า พระองค์ก็เล่าอดีตชาติปัญจวัคคีย์ไม่ได้ตั้งความปรารถนามาเป็นเพื่อเป็นอัครสาวก ท่านภัททวัคคีย์ทั้งสามสิบก็ไม่ได้ ทำบุญมาเพื่อตั้งความปรารถนาเป็นอัครสาวก ตลอดถึงท่าน อุรุเวลกัสสปะท่านตั้งความปรารถนาเป็นผู้มีบริวารมาก ความปรารถนาคนละอย่างท่านยสะก็ตั้งความปรารถนาคนละอย่าง ท่านก็เล่าให้ฟังถึงอดีตข้อที่สองขอให้ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาที่แว่นแคว้นของพระองค์ข้อที่สามขอให้พระองค์ได้เข้าเฝ้า ข้อที่สี่ขอให้ได้ฟังธรรมข้อที่ห้าขอให้ได้เข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้านี่คือความปรารถนาของพระพุทธเจ้าและอีกอย่างหนึ่งก่อนที่พระพุทธเจ้าจะไปที่เมือง อุรุเวลาเสนานิคมแล้วก็ได้มาผ่านเมืองนี้แล้วก็มาบิณฑบาตในเมืองนี้ มาศึกษาในสำนักของอาจารย์ทั้งสองที่นี่ แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็นำเชิญให้มาครองเมืองแต่ท่านไม่เอา แล้วก็ยังบอกว่าท่านได้บรรลุธรรมแล้วเนี่ยให้กลับมาโปรดด้วยพระพุทธเจ้าจึงมั่นใจว่ามีคน เชิญแล้ว ก็เลยเป็นเมืองมุ่งประกาศทำไมไม่เข้ามาในเมืองราชคฤห์ ก็ชั่งใจดูว่า ปฏิญญาสัญญาที่พระเจ้าพิมพิสารเคยให้ไว้เนี่ยยังจำได้ไหม ยังไม่เข้าคือจะเข้าบ้านเขาเนี่ยดูที่เจ้าของบ้านจะต้อนรับไหมพระเจ้าก็พัก คณะสงฆ์ไว้ก่อนมหาดเล็กพวกเขาเรียกว่าจารบุรุษพวกสอดแนมโยมเข้าไปกราบทูลพระเจ้าพิมพิสารว่าขณะนี้
เกือบจะได้แล้วถ้าพระองค์กรวดน้ำอุทิศให้เขาสักหน่อยเขาได้ส่วนบุญ ปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสารก็เลยต้องทำยังไงพระพุทธเจ้าก็แนะนำให้กรวดน้ำจึงเป็นที่มาของคำกรวดน้ำย่อๆ ของ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธ ชาจารณะสัม สุคโต
สุขโต
โลก
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
โร ธรรมสารติสะ เท วมนุ
สวากขาโตภควตาธัมโม
อาโต
เมื่อเสร็จแล้วก็เชิญท่าน เก็บสัมภาระแล้วก็ใส่รองเท้าเพื่อเราจะได้เดินทางไปที่ ยอดเขาคิชฌกูฏ
อืม
มองไปที่โน่นพระคันธกุฎีพระพุทธเจ้ายอดเขาคิชฌกูฏ ฝั่งนี้ครับ ที่เราจะไปกันนะ ตรงช่องนี้นะเห็นชะก้อนหินใช่ไหม ขาวใช่ไหม เจ้าพิมพิสารนี่ก็ทอดพระเนตรคนนะชายจีวรพระพุทธเจ้าก็ทำสมาธิเดินจงกรม ครับ แล้วก็พระบาท ของพระราชบิดา ในที่สุดจนกระทั่งวันสิ้นพระชนม์ลูกชายเกิดพอดี ลูกชายของเจ้าศัตรูเกิดรู้ว่าโอ้ตัวเองมีลูกแล้วรักลูกยังไงก็นึกถึงพ่อ ว่าพ่อคงจะรักลูกเราเหมือนกับที่เรารัก
จะเข้มข้นขึ้นไปแล้วนะครับบริเวณแถบนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับสมัยพุทธกาลแล้วล่ะนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเผยแพร่ศาสนาแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะนะครับพระเทวทัตเป็นใคร
เป็นใครครับ เอ่อเป็นญาติก็คือเป็นพี่ของ เป็นพี่ของพระนาง ยโสธรา ใช่ไหม
เวปุระ ภูเขาเวปุระคือภูเขาที่มียักษ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เวลาไปนอนต่างที่ต่างทางในป่าในเขาเนี่ยเขาต้องให้สวดมนต์บทอาตานาติยปริตโมเมนต์บริบาลจังสนก็เอิญมูกันมา ทางด้านขวามือเป็น ที่อยู่ของชาวบ้านโยม ชาวบ้านเนี่ยอยู่อาศัยมากมีอิฐมีหินที่เป็นโครงสร้างของเรือน ต้นไม้ใหญ่จึงเกิดขึ้นไม่ได้มีแต่ต้นไม้เป็นพุ่มเขาเรียกป่าละเมาะ ขณะที่เดินขึ้น เราก็จะได้รับบรรยากาศโยม โยมเหนื่อยไหม โยมพูดคอมเมนต์ได้ก็เส้นทางจะเป็นอย่างนี้โยมค่อยๆชันขึ้นไปเรื่อยๆสมเด็จพระเทพเสด็จมา เขาบอกว่าสิ่งที่ช้าๆทำแล้วดีมีอะไรบ้างหนึ่ง การศึกษาช้าๆดีโยม เพราะว่าการเรียนเนี่ยอย่าไปเรียนลัดอย่าไปเรียนหลักขั้นตอนเรียนช้าๆดี ถามเส้นทางที่เราจะไปเมืองราชคฤห์ ไปพุทธคยาเนี่ยออกช่องนี้โยม นี่ช่องประตูเมืองราชคฤห์จะมีทั้งหมดสี่ประตูเรียกว่าประตูใหญ่ท่านพระอานนท์นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ พญามารได้แปลงเป็นนกแร้งจะมาจิกพระอานนท์พระอานนท์ก็กลัวพระพุทธเจ้าก็มาช่วยมาช่วยก็เลยจึงเป็นที่มาว่าเขาคิดชะโกดคิดชะแปลว่าแร้งโยม แร้งนกแร้ง ตรงนี้ก็จะได้เวลา แล้วจะตอบตอนไหน ตอนอยู่ในวัดพระเวฬุวัน ปรากฏว่าพอไปถึง ก็สวนทางกับพระสององค์ แต่วันอื่นๆโยมท่านเดินเข้าไปในวัด ท่านก็เห็น คนหนึ่งมันเป็นบุรุษโยม ไปเที่ยวกลางคืน เป็นคนที่เสเพลไปเที่ยวกลางคืน เสร็จแล้วเวลาเขานอนมันไม่นอนเวลาเขาตื่นมันก็เลยต้องนอนใช่ไหมล่ะ มันไปนอนที่ศาลาข้างทางโยม ขณะที่นอนน่ะมันเอาผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่มของคน เอาผ้าห่มของพระโยม ผ้าจีวรพระเนี่ยไปคลุมร่าง เสร็จแล้ว เท้ามันโผล่ขึ้นมาเท้ามันเปื้อนโคลนเพราะว่ามันไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยโยม ไปทุบ โอ่งน้ำดื่มน้ำฉันโยมเผากุฏิของ ท่านเศรษฐีโยม ต่อจากนั้นท่านเศรษฐีได้รับทราบข่าวว่า กุฏิถูกไฟไหม้โยมท่านเศรษฐีทราบข่าว ปรบมือดีใจโยมคนทั้งหลายคิดว่าท่านเป็นบ้าแล้ว ท่านบอกว่าเราจะได้สละทรัพย์ ฝังไว้ในพระพุทธศาสนาอีกแล้ว ท่านก็ไปสร้างกุฏิมาอีก พอสร้างกุฏิเสร็จ ก็ทำการฉลองกุฏิ ไอ้บุรุษคนนี้มันก็เหน็บกริบไว้ที่เอวโยม จะหาโอกาสฆ่าท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็เลยถามว่าพวกท่านจะรีบเดินไปไหนไม่รอพระเลยเหรอ โอ้ นำหน้าอย่างเดียวเลย ว่าสาสีเว่าให้ฟังเนี่ย อ้าวไปต่อซะหน่อย ท่านเศรษฐีทำการฉลองวัดโยม
ไม่น่าเศรษฐีวนอยู่ตรงเนี้ย
เศรษฐีแล้วเศรษฐีอีกโยม ก็เห็นใจคนเราเนี่ยเนาะ มันขนาดไหนเดินเปล่าๆก็ยังเหนื่อยแล้วนี่ไม่ต้องเล่าเรื่องให้ฟังอีกสุดยอด ไปไปโยมยังหนุ่มอยู่ สมัยเป็นหนุ่มแข็งแรงกว่านี้โยม ตอนนี้ก็สามสิบสาม พอท่านเศรษฐีให้ส่วนบุญโอ้โหคานเข้าไปกราบเลย เศรษฐีก็ถามว่า ห่วย เศรษฐีก็บอกว่า นี่พ่อหนุ่มขนาดว่าเราไม่รู้จักกันเรากล่าวเพียงคำสั้นๆท่านยังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เข้าไปอยู่ร่วมกันท่านไม่ฆ่าเราเลย ใช่ แล้วเราจะได้เข้าไป อ่ะตรงนี้ถ่ายภาพสวยมากโยม แต่ว่าด้วยเดชะบุญเพราะว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ปรินิพพานด้วยการปองร้ายของบุคคลอื่น คือฆ่ายังไงก็ไม่ตายพระเจ้า โอ้มหาราณีมาแล้วเจ้า อันนี้มาแบบมหาราณี เขาเรียกว่าอนันตริยกรรมถ้าใครทำอนันตริยกรรมคือกรรมหนักห้าประการนี้ห้ามขึ้นสวรรค์ห้ามไปพระนิพพานต้องไปใช้กรรมให้หมดก่อน ส่วนบริเวณด้านหน้า ตรงที่พ่อตำรวจลูกงาม ยืนอยู่นั้นเป็นถ้ำของพระมหาโมคคัลลานะ ถ้ำพระมหาโมคคัลลานะ ก็เลยมีก้อนหินเยอะๆ ก็เป็นคติคนไทยชอบรีบุตรรออยู่แล้ว พอผ่านถ้ำพระสารีบุตรถ้ำพระโมคคัลลานะ ก็เจอถ้ำพระสารีบุตร พระพุทธเจ้าเห็นว่าเอ๊ะท่านนี่ ถ้าอย่างนั้นความคิดนี่ก็ไม่ควรแก่ท่านเหมือนกัน โอ้โหเจออันนี้เข้าไปนิ่งเลย พอท่านได้สติพระพุทธเจ้าหลานชายบรรลุเป็นพระโสดาบันส่วนพระสารีบุตรนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน มาฆะ ก็คือวันเพ็ญเดือนสามโยม ไม่รู้จะไป เราก็วางก็ได้ไม่วางก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าจุดที่เราทำบุญแล้วจะถึงสถานที่รัฐบาลมีอยู่หนึ่ง ลุมพินี สองพุทธคยาสามกุสินาราแต่ต้องในตู้บริจาค นอกนั้นไม่ถึงถึงคนเฝ้าถึงคนดูแล พุทธคยา ตู้บริจาค ลุมพินีตู้บริจาคกุสินาราตู้บริจาคนอกนั้นก็ถึงส่วนธงชาติ มาด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน นี่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าถามว่าจะขึ้นมากันไหมไม่มาแล้วนะโยมแต่มาละหนึ่งละไม่มาแล้ว ผู้ใดสิมาเนาะ เพราะว่ามีพระพุทธเจ้านะ ก็คือถ้าไม่มามันก็สงสัยอยู่วันยังค่ำเนี่ยโยมข้างบนมีอะไรเนาะ พอมาเห็นแล้วก็แจ้งจังปังหมดแล้วจะเอาหินเอาทรายขึ้นไปเนี่ยความเพียร ความเพียร มี cable car ก็คือ แต่ถ้าไฟดับมันก็จะห้อยตรงเต็งตรงเต็ง เออรอกัน ชั่วโมงนึงอย่างเงี้ย เอออินเดียเนี่ยไว้ใจไม่ได้ เพราะ แสดงว่า อานิสงส์ต้องเกิดขึ้นพอสมควร หลายคณะมาพาสวดมนต์เยอะนะก็เลยถามว่าเอ๊ะพระอาจารย์รอหลาย
ขอขอห้านาทีค่ะ
โอ้โห
กำลังไต่กันขึ้นมา
โอเค
เพิ่มเพิ่มขอเพิ่ม
มาทวินหาเมื่อกลับ ถ้าบุญมาบุญไม่ถึงเนี่ย มาไม่ถึงอินเดีย
ขอความกรุณาส่งข้างหน้าให้หน่อย นนได้ไหม
อ่าแม่ตรงนี้ได้ไหมนี่ข้างหลังตรงนี้มีที่ นี่ไงนี่ไง อ่าเป็นเก้าอี้ทองคำ อ่าตรงนั้นแถบหลังแล้วก็มองดูไหล่ตัวเองอ่าเป็นบิดใช่ใช่ เอ่อบิดบิดไปเนี่ยมันจะเป็นการนวดนวดเครื่องในนวดตับนวดอะไรทำให้ตับแข็งแรง แล้วก็กลับมาอีกข้างหนึ่ง
ขัดสมาธิสองชั้น
อ่า เห็นไหมโยมจะรับสั่งต้องการอะไรถ้าพระพุทธเจ้าเรียกกลัวว่าจะหาไม่ทัน นั่นคือพระอานนท์ แต่ฝากโยมไปคิดว่าพระอานนท์ฟังธรรมทุกกันฟังพระพุทธเจ้าเทศทุกเรื่องแต่ทำไม ถึงยี่สิบห้าปีทำไมไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ไปคิดนะพรุ่งนี้ถ้าตอบได้ให้รางวัล กังวล อ่า จิตใจ
ไม่สงบไม่สงบ
เกือบถูก ถ้าไม่ติดเกือบเนี่ยถูกเลยเดี๋ยวไปคิดก่อนจะโดนตอบไปคิดก่อนนะ อ่าตอนนี้จะพาโยมบูชาเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลย
เชิญครับ
โยมเสร็จแล้วก็เดิน เดินลงได้เลย
เดินลงสบายครับอาจารย์ เดินลงสบาย
เขาบอกว่า ปกติห้าโมงวันนี้เลยมาสิบห้านาทีแล้ว
อ๋อ
ก็มีเวลาปิดด้วย
ต้องบอก
พี่ถ่ายให้ไหม